ตรงนี้ระบบไฟสาธารณะสาธารณะดับดับทั้งแถบ ไฟไอ้ตรงบ้านอะไรนะไอ้ ทางบ้านวัดพระธาตุขามแก่นครับผมไฟดับหมดทั้งแถบเลย ไฟสาธารณะสาธารณะดับหมด โอ้ ดูดู ไฟสาสาธารณะดับหมดทั้งแถบ มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยฮะ ตรงเข้าบ้านบ้านบ้านพระธาตุขามแก่น โอ้ เสีย นี่แหละตั้งแต่ทำ เหมือนกับมีคนใน ที่ที่ว่าเป็นเนี่ยเขายก เขายกที่เขายกพื้นหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ มันก็เลยก่อให้เป็นเหตุการณ์อย่างเงี้ย เขาล็อกเขายกที่ขึ้นน่ะเขาว่าเหมือนกับไอ้ ถมทับที่ขึ้นถมที่ น้ำก็เลยไหล ไฟดับหมดทั้งแถบ ไฟสาธารณะครับผมไอเนี้ย เหมือนกับระบบสาธารณะไอ้ นู่นไปติดอยู่นู่นน่ะเห็นไหม โอ้ตรงที่น้ำท่วมเนี่ยตรงที่อันตรายทำไมดับเนาะน่ะ อืม เฉีย เปิดไฟระวังทางหน่อย ดูเนี่ยนะ ดู ยิ่งพูดยิ่งกับประชด <laughs> ไม่คือไอ้ เราเหมือนกับระบบที่ว่าไอ้นี่คือไอ้ ก็โอ้โทษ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 มอไซค์โทษนะครับ น้ำกระเด็นใส่ผมไม่รู้นั่นโทษโทษโทษผมไม่ตั้งใจ อย่างมันล้นเอ่อขึ้นมาบนถนนเนี่ย ไม่เนี่ยมันล้นเอ่อขึ้นมาเนี่ย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ วันนี้คือ ปกติไม่มี ทุกปีนี่เกือบไม่มีอย่างเงี้ยอ่ะพูดตรงๆอ่ะผมขับกี่ปีแล้วอยู่แถวเนี้ย แต่นี่คือด้านที่เป็นเนี่ย เขาเรียกว่าชงอะไรคือชงน่ะ อะไรคืองานช้างอะไรคืองานชงอะไรคืองานกล้าช่างกล้าทำเนี่ย นี่แหละงานช้างที่ว่าล้มช้างอะไรคือช้างคือรถยนต์นี่ไงมอไซค์ไง ที่เขาเล็งไว้นั่นคือเกิดอะไรขึ้นอะไรอะไร อะไรขึ้น เข้าใจไหมครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอะไรนั่นคืออะไรขึ้นอ่ะเอาใจพูดจะมีคำนี้แม่เกิดอะไรขึ้นนะ มันเป็นการเงินที่เรียกว่าเป็นเนี่ย ซ้ำเติม บอกว่ารถยนต์มอเตอร์ไซค์ก็ได้ ผมไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ซ่อม ผมไม่ได้ออกแบบมาให้เพื่อให้เป็นปัญหา แต่บางทีคนที่เปิดอู่เนี่ย คุณคุณเรียนจบอู่นี่นี่คือด้านที่เป็นเนี่ย ผ่านผ่านขั้นตอนของการเนี่ย ศูนย์ของ สถานที่นั้นมาใช่ไหมครับผมหลักศูนย์นี่คืออะไรก็ตั้งศูนย์ให้เป็นอะไรคือหลักศูนย์ที่ศูนย์ มีจะโมโหอะอะไรคือโมโห อะไรคือโอโหอะไรคือโยโกอะไรคือโมโหโยโก ทีนี้ก็ฮาใครเราจะฮาจะหัวเราะขนาดไหนล่ะ อะไรคือม่า ม่านี่จะพาดพิงถึงชาวพม่าที่ว่าเป็นเนี่ย นั่นคือไม่ใช่ บอกว่าไม่คือไม่ เขาเรียกเป็นใน นี่คือไอ้เขาเรียกเป็นใน ไอ้ สมนี่คือสมที่เป็น สมนสมนคือไอ้ สมนาคุณของของสมนาคุณหรือสมน้ำหน้าสม สนมสนสนมนม สนม เหี้ยนั่นแหละ มันก็เป็นอะไรที่เรียกว่า เป็นเป็นจุดจุดที่ว่าไปเจอไปเจอกันที่ไหนล่ะ ที่ไอ้ตมหรืออสหรือไปทางที่ว่ากทหรือยย ดูดูน้ำ โอ้โห มันเกินไปไหมเนี่ย ผมท่วมขนาดนี้เลยเนี่ย ผมว่าทราบครับโอ้ยปกป้องลูกหลานนี่เลย ดูดูดูนี่สายตำรวจ เกิดอะไรขึ้นอีกวะเนี่ย ใครมาดับไฟสถานีตำรวจเนี่ย เฮ้ย มีคนแกล้งเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยกูว่าแกล้งนี่คือ เจ้าหน้าที่ถูกกลั่นแกล้งเข้าใจไหมครับเนี่ย นี่คือเจ้าหน้าที่คนในในพื้นที่ถูกกลั่นแกล้ง กลั่นนั่นคือกลั่นนี่คือน้ำที่เป็นน้ำอะไรก็บอกแล้วสมน้ำหน้าน้ำที่เป็น ว้ายหน่อย